คำสั่งต่อมา one way ANOVA สำหรับนะคะตัวแปรที่มีมากกว่า สอง ตัวเป็นต้นไปนะคะ เราเรียกว่าใช้ทดสอบความแตกต่าง เช่น วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยชรา สมมุติมี สาม ตัวอย่างเงี้ย ใช้ one way ANOVA นะคะ วิธีทำก็คืออย่างนี้ค่ะ ไปที่นะคะ Analysis ไปที่ Compare Mean แล้วก็ไปที่ One Way ANOVA นะคะ พออพอไป One Way ANOVA แล้วก็ทำดังต่อไปนี้นะคะ ไปที่ Analysis นะคะนะคะ ไปที่
Compare
Compare Mean นะคะ ไปที่ One Way ANOVA ตัวนี้นะคะ ทีนี้ตัวที่มันมี สาม ตัวแปร สอง ตัวแปรขึ้นไป สังเกตว่าดูจากตรงไหนก็ดูตัวนี้นะคะ เนี่ย มีกี่ตัวแปรคะตอนนี้ ตั้ง สิบเนี่ย ใช้ one way ANOVA แน่นอน แต่ถ้าตัวแปรอันนี้มีแค่ สอง ใช้ t-test นะคะะมาดูว่าใช้ one way ANOVA ยังไง ไป analysis ไป compare mean ไป one way ANOVA แล้วก็นะคะ ใช้คำสั่งนะคะตรง factor นั้นให้ใช้คำสั่งตัวที่มี สอง ตัวแปรเป็นต้นไป ซึ่งในที่นี้คือ school หรือชื่อโรงเรียน ซึ่งเรากรอกกันแล้วมีทั้ง สิบ โรงเรียนนะคะ เราก็ใช้ตรงตรงนี้ไปอยู่ที่ factor นะคะ ส่วน comment นะคะ สมมุติเราจะหาแค่ comment หนึ่งถึงสามนะคะ ความคิดเห็น หนึ่งถึงสาม แตกต่างกันหรือไม่นะคะอ่าเราก็คลิกไปทางด้านขวา แล้วก็ไปที่ contrast นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมันไป continue อย่างเดียว post hoc นะคะ post hoc ในที่นี้ทีนี้นักศึกษาจะต้องให้ใช้คำว่า แอล เอส ดี เพื่อหาว่าคู่มีคู่ที่แตกต่างกันหรือไม่ สมมติว่าใน สิบ โรงเรียนน่ะ มันจะมีโรงเรียนที่ หนึ่ง กับโรงเรียนที่ สิบ แตกต่างกัน มันจะมีค่าบอกเลย คือจะเป็นตัวเลขที่เหมือนกัน เช่นได้ สอง สาม สี่ มันก็ได้จุดสอง สาม สี่ แต่เราจะรู้ว่ามันเป็นคู่แตกต่างกันตรงที่ว่ามันจะเป็นค่าบวกกับค่าลบ คือค่าบวกก็ก็ไม่มีเครื่องหมายบวกหรอก แต่มันจะมีค่าเครื่องหมายลบ ถ้าค่าออกมาเป็นค่าลบปุ๊บ ให้สังเกตแล้วไปหาตัวแปรอีกตัวหนึ่งว่าอันไหนคือบวก นั่นคือคู่ต่างของมันนะคะทำให้ดูนะคะอ่าทีนี้มาดูตัว Option นะคะ Option ก็ไม่ต้องทำอะไรมันไปที่ Continue เลยทีนี้คลิกโอเคนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้เราดูค่า sig ไม่ sig นะคะ sig เนี่ยก็คือถามว่า มันได้เท่าไหร่ ในที่นี้ได้เท่าไหร่คะ คอมเมนต์หนึ่งได้จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์อันที่สองได้จุดศูนย์ศูนย์สี่ คอมเมนต์ที่สามได้จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แสดงว่ามันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าน้อยกว่าปุ๊บแสดงว่ายอมรับสมมุติฐานรอง แสดงว่ามันมีความแตกต่างกัน ก็คือ อ่าทุกตัวแปรเนี่ยมันต้องมีคู่ใดคู่หนึ่ง หรือมีตัวแปรตัวใด หลายๆตัวเนี่ยมันมันความคิดเห็นต่างกันนะคะ ก็คือโรงเรียนนู้นคิดเห็นอย่างนี้ โรงเรียนนี้คิดถึงคิดเห็นอย่างนี้ทั้งสิบโรงเรียนนะคะ มาดูตัว post hoc ต่อมา ตารางแรกเรียกว่า one way ANOVA เพื่อดูค่า sig นะคะว่ามันได้มากหรือน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าได้น้อยกว่าปุ๊บแสดงว่ามีความแตกต่างนะคะ ตัว one way ANOVA ก็ดูง่ายนิดนึง เพราะว่ามันมีค่า sig แค่ตัวเดียวนะคะ ต่อมามาดู post hoc ทีนี้แต่ถ้าเป็นตัวแปรแบบ one way ANOVA ต้องมาดูตัวแปร post hoc ว่ามันมีค่า คู่ต่างอย่างไรบ้าง ในที่นี้ให้ดูที่ตาราง sig นะคะ ตาราง sig จะอยู่ที่ตัวที่สามนะคะ มาดูตัวที่สามนะคะ จะเห็นว่ามันมีจุดสี่ เจ็ดสาม มีตัวไหนที่เป็นค่าลบไหม หรือว่ามีตัวไหนที่เป็นสัญลักษณ์ ต่างกันไหม ดูนะคะ ช่วยดูนะคะ ไอ้ที่อาจารย์ลูกศรให้ดูตารางตัวนี้นะ ไล่ลงมาเลย ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด ลองดูดิ มีไหม ยังไม่เห็นเนาะ อ่า แสดงว่า ถ้ามันมีตัวที่แตกต่างกันน่ะ มันจะมีเครื่องหมาย อ่า เขาเรียกอะไรอะ ดอกจันน่ะ อยู่ตรงทางขวา อ่า แล้วมันก็จะมีเครื่องหมายลบ บวกอยู่ข้างหน้า แสดงว่าอันนี้ก็ไม่มีคู่ต่างกันนะคะ ก็ ก็อธิบายในตารางวิเคราะห์ว่าไม่พบคู่แตกต่างกัน เมื่อหา อ่า เมื่อใช้คำสั่ง แอล เอส ดี แล้วก็คือไม่พบคู่แตกต่างกัน ก็คือตอบแค่นี้นะคะ ผิดนะ นี่ก็คือการใช้คำสั่ง แอล เอส ดี นะคะ เนี่ย แอล เอส ดี มีเป็นการวิเคราะห์นะคะแปรปรวนทางเดียว เราเรียกว่า one way ANOVA ถ้าหากพบความแตกต่างในสมมุติฐานเนี่ย ให้หาการทดสอบรายคู่ด้วยการเปรียบเทียบเชิงซ้อนด้วยวิธี least square difference หรือเราเรียกสั้นๆว่า แอล เอส ดี วิธีหาก็คือเวลาเราหา one way ANOVA เราต้องไปคลิกเครื่องหมายถูกที่หน้าช่องสี่เหลี่ยม แอล เอส ดี ด้วย เพื่อจะให้มันหาค่า แอล เอส ดี ซึ่งมันจะอยู่ในตาราง post hoc เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ ไปที่ analysis ไปที่อะไรคะ ช่วยกันพูดหน่อยจะได้จำได้ compare mean ไปที่อะไรคะ one way ANOVA นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาตัวที่เป็นตัวแปรต้นนะคะ ก็คือลักษณะประชากรศาสตร์ที่มี สอง ตัวแปรเป็นต้นไปไว้ที่คำว่า factor คือตัวล่างนะคะนะคะ ตัวแปรต้นไว้ที่ข้างล่างเสมอนะคะ ส่วนตัวแปรตามเนี่ยมันคือสมมุติเป็นคอมเมนต์หนึ่งถึงสามนะคะ ก็คือในที่นี้ก็คือมันใช้สำหรับ rating scale นะคะคำสั่งนี้นะคะ อันนี้ไปที่ contrast ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรไปที่ continue post hoc ตัวนี้แหละสำคัญตรงที่ว่านักศึกษาจะต้องติ๊กถูก post hoc ที่ แอล เอส ดี แล้วก็คลิก continue นะคะ สังเกตว่าอันนี้มันมีคำว่า significant นะคะ level นะคะ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือมันวัดว่ามันจะแตกต่างไม่แตกต่างอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกว่าเอ้ยมันมากมันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เพราะว่าเรา มันมีคำสั่งอย่างนี้อยู่ในอยู่ในตัวที่เราสั่งมันให้หานะคะ คลิก continue ค่ะ แล้วก็ไปที่ option ตัว option เนี่ย ถ้าเราอยากที่จะรู้ descriptive นะคะ คืออยากรู้พวกร้อยละหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองคลิกดูนะคะ คลิก continue ต่อนะคะ แล้วก็ไปที่โอเคนะคะอ่าเมื่อกี้นี้เราคลิกคำว่า descriptive นะ มันมี mean ค่า mean เกิดขึ้น นั่นคือค่าเฉลี่ยความคิดเห็นนะคะ ก็คือถ้าเราอยากที่จะรู้ค่าเฉลี่ยด้วย คืออธิบายพร้อมศัพท์ไปเลย แต่มันก็มีนักวิเคราะห์ทำบทที่ สี่ บางคนเนี่ย เขาจะแยกเลยนะว่าตอนที่ หนึ่ง เป็นเรื่องของ descriptive statistics คือเป็นสถิติเชิงพรรณนา บอกเป็นค่าร้อยละ บางคนเขาจะแยกไปเลยว่าผู้หญิงร้อยละเท่าไหร่ ผู้ชายร้อยละเท่าไหร่ อ่าพอความพึงพอใจของโรงเรียนโรงเรียนนี้ร้อยละเท่าไหร่ คือเขาจะบอกแยกไปเลย แต่บางที่เนี่ยเขาก็บอกแค่ลักษณะประชากรศาสตร์เป็นร้อยละ แต่ว่าเรื่องของตัวแปรทางด้านอนุมานเนี่ยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแปรสมมุติฐานเชิงอนุมานเนี่ยนะคะ ที่ที่เขาใช้สถิติเชิงอนุมานเนี่ย ตัวเนี้ยเขาอาจจะรวมทั้ง ตัวที่เป็นเชิงพรรณนาแล้วก็เชิงอนุมานด้วยในตัว ตัวนี้ก็สามารถใช้เชิงพรรณนาได้ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่านักศึกษาต้องติ๊กคำว่า descriptive คือให้มันอธิบายร้อยละค่าร้อยละด้วย มันก็จะได้ค่า mean มาเฉลี่ยให้นักศึกษาเห็นตัวนี้นะคะ แล้วนะคะ อันนี้คือตัวแรก ถ้าสมมุติว่านักศึกษาไม่ได้คลิกคำว่า descriptive มันก็จะไม่มีตารางตัวนี้ออกมา ถ้าคลิก descriptive นักศึกษาก็ไม่ต้องไปกดหา analysis แล้วก็ค่า mean อีกทีหนึ่งไงคะ มันก็คือเหมือนแบบทำทีเดียวไปเลยนะคะ อันนี้ก็พอมาดูตัวที่สองเหมือนเดิม ตัวที่สองก็จะเป็นตารางของ ANOVA ก็ให้ดูค่า sig ค่า sig จะอยู่ไหนคะ ขวาสุดนะคะ ค่า sig เนี่ยมันได้จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็จุดศูนย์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 คือมันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทุกอันเลย แสดงว่ามีความแตกต่างกัน ทีนี้เมื่อมีความแตกต่างกันเราก็มาดูที่ตาราง post hoc ซึ่งตาราง post hoc มันเป็นการหาค่า แอล เอส ดี หรือหาหาหาค่าคู่แตกต่างกัน ก็ให้ดูค่า sig เหมือนเดิม ถ้ามีเครื่องหมายดอกจันอยู่เหนือตัวอักษรนะคะ ก็แสดงว่ามันพบคู่ต่างกัน มันจะมีค่าบวกค่าลบ แต่ในที่นี้เมื่อกี้เราดูและไม่มีใช่ไหมคะ อ่า ก็ปิดไป อ่าลองทำอีกทีนะคะ ไปที่ analysis ไปที่อะไรคะ compare mean ไปที่ one way ANOVA ทีนี้เราจะเปลี่ยนจาก comment เป็น knowledge บ้างแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ school ก็ไปไว้ factor เหมือนเดิม ส่วน knowledge นะคะหนึ่งถึงสามกด shift ถึงสามคลิกไปทางขวา ไปที่ contrast ตัวแรกไม่ต้องทำอะไร คลิก continue นะคะ post hoc ตัวที่สองไปที่อะไรคะ คลิกที่ แอล เอส ดี นะคะ คลิก continue แล้วก็ option นะคะ ตัวนี้เราอยากได้รู้ค่า mean ค่าเฉลี่ยด้วย คลิก descriptive นะคะ แล้วก็ continue คลิกโอเคนะคะทีนี้เรามาดูซิว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็ดูจากตารางตัวนี้ค่า mean นะคะ ซึ่งค่าเฉลี่ยเราก็กำหนดไว้แล้วว่าค่าเฉลี่ยเลขนี้นะคะ มันคืออพึงพอใจมากเลขนี้มีความรู้มากรู้น้อยใช่ไหมเราเรากำหนดแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอธิบายไปแล้วเนาะตัวนี้ก็คือค่า descriptive นะคะพอตารางต่อมาคือตาราง ANOVA ตาราง ANOVA ก็คือตารางที่หาค่าความแตกต่างระหว่างตัวแปรทั้งหมดนะคะ ตัวแปรทั้ง สิบ โรงเรียนนั้นนะคะ มีความแตกต่างหรือเปล่านะคะ เรื่องของความรู้ข้อที่หนึ่งได้ศูนย์อ่าจุดศูนย์ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์เก้ากับจุดศูนย์ห้าอันไหนมากกว่ากันคะ
ศูนย์เก้า
จุดศูนย์ห้ากับจุดศูนย์ศูนย์เก้าอันไหนมากกว่ากัน อ่ะศูนย์ห้ามากกว่าแสดงว่ายอมรับสมมติฐานหลักนะคะ ถ้ามากกว่าสมมติฐานหลัก สมมติฐานหลักคือ อ่า ก็คือมันไม่พบความแตกต่าง จำไว้ถ้าแตกต่างปุ๊บคือสมมุติฐานรองคือมันน้อยนั่นเองนะคะ อันนี้ได้ค่าซิกจุด อ่า จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์น้อยกว่าหรือมากกว่าจุดศูนย์ห้าคะ น้อยกว่าแสดงว่ายอมรับสมมติฐาน รองถูกต้องค่ะ ก็คือหมายความว่าพบความแตกต่างและความรู้เนี่ยก็คืออายุทั้งหมดเนี่ยคนแต่ละ เอ่อ คนแต่ละโรงเรียนทั้งสิบโรงเรียนเนี่ยมีความแตกต่างเรื่องความรู้ข้อที่สองและพอความรู้ข้อที่สาม นะคะ ข้อที่สามคือความรู้ด้าน อ่า ข้อที่สามเนี่ยนะ มันพบค่าซิกจุดหนึ่งแสดงว่ามันมากหรือน้อยกว่า มากกว่าแสดงว่าไม่พบความแตกต่างยอมรับสมมติฐานข้อที่หนึ่งนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นมีข้อเดียวที่ตรงตามสมมติฐานที่ผู้วิจัยได้ตั้งไว้คือ knowledge สอง คือพบความแตกต่างระหว่าง อ่า ระหว่างตัวแปรนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในระหว่างตัวแปรมันมีคู่แตกต่างกันหรือไม่ ก็มาดูที่ตาราง post hoc นะคะ มาดูที่ช่อง ซิก ซึ่งอยู่ช่องที่สามนะคะ ทีนี้นักศึกษาลองช่วยดูซิว่ามันมี ลูก อ่า ดอกจันอยู่ตรงตัวอักษรตรงนี้หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนนะคะ ช่วยกันดู นะคะ ตรงลูกศรคือตารางตัวนี้นะคะ ตารางค่าซิก มีไหม อ่า ยังไม่เจอ อ่า เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆ อ่า เจอยัง ไม่เจอเนาะ จะหมดละ ดูซิเจอไหม มี มีดอกจันไหม อ่า ไม่มี แสดงว่าไม่พบคู่ความแตกต่าง ผู้วิจัยก็วิเคราะห์เลยว่า อ่า เมื่อ อ่า หาค่าความแตกต่างระหว่างกลุ่มแล้วไม่พบความแตกต่าง อ่า ไม่ ไม่ ไม่พบคู่ตรงข้ามกัน ก็อธิบายตัวนี้ก็จบ นี่ก็คือการวิเคราะห์ของบทที่สี่นะคะ ใน อ่า การวิจัยเชิงปริมาณนะคะ